เปิดหน้าเลยครับวันนี้เปิดหน้าเลยครับสวัสดีครับผมสวัสดี เปิดหน้าเลยวันนี้ก็มาพบเจอกันอีกครับสายันต์ จันทร์วงษ์นะครับผม วันนี้มีนำเสนอเป็น นี่เลยครับนี่เลย โอ้โห ทำให้ผมเลยนะครับผมงูดินเลยเนี่ย รับทำออเดอร์นะครับผมจะส่งให้คนที่เรารักได้นะครับผม ส่งได้เลยนะทางออนไลน์ ส่งได้เลย คือสั่งได้เลยครับแล้วก็เราจะส่งให้ถึงบ้านคนที่เรารักคนที่เรา ชอบเขาแอบชอบเขาก็ได้หรือเรามีความรู้สึกดีๆกับเขาอย่างนี้เนาะ
อ่า
เราก็จะทำส่งให้เลย ถ้าทำประมาณนี้คิดเท่าไหร่ครับอย่างนี้
ถ้าตัวนี้ก็ประมาณ45 บาท
45 บาท ถ้าค่าส่งเราคิดยังไง
ถ้าใส่พวงกุญแจถ้าส่งคงไม่เกิน20
ใส่พวง
บาท30 บาทมั้งดูแล้ว
ประมาณ30 บาทนะเดี๋ยวนี้มันมีแฟลชเนาะ ถ้าส่งไม่ไกลก็ประมาณนี้แหละค่าส่ง ถ้าเอาหลายๆชิ้นก็น่าจะคุ้มอยู่เนาะ แต่มันเป็นความแทนความรู้สึกทางด้านจิตใจนะผมว่ายิ่งใหญ่อยู่นะ
ฮ่าฮ่า
อ๋อมีแบบนี้ด้วยนะครับผมนี่ครับ
อ่า
ดัดเมื่อกี้นี่นะครับมีดัดอย่างนี้ให้เลย มีดัดมางี้เลย โอ้มีหลายสีด้วยนะ มีหลายสีด้วย ใครอยากจะสั่งก็เดี๋ยวจะมีลิงก์เบอร์โทรให้เลยนะด้านล่างสั่งได้เลยครับ
ครับ พอดีพวงกุญแจหมดยังไม่ได้ไปเอา
พวงกุญแจ
เดี๋ยวให้ไปซื้อพวงกุญแจก่อน จะมีพวงกุญแจห้อยให้แต่ตอนนี้ ให้ไปเอาพวงกุญแจก่อนนะ ครับ
ตอนนี้ยังไม่มีใช่ไหมปกติก็จะมีพวงกุญแจแล้วก็ห้อยให้เนาะ
อ่า ครับ
โอ้ยสวยงามครับสวยงามนี่ครับสั่งได้เลยนะครับผมสั่งได้เลยอ่ะโชว์หน้าหน่อยนี่ต้องอย่างนี้แน่นอนครับแน่นอน